สรุปสาระสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อม 1. สิ่งมีชีวิตต่างๆที่อาศัยอยู่ร่วมกันเรียกว่า กลุ่มสิ่งมีชีวิตและบริเวณที่อยู่ หรือบริเวณที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอยู่อาศัยร่วมกันเรียกว่าแหล่งที่อยู่
แหล่งชีวิต
ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเรียกว่า ระบบนิเวศ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเรียกว่าระบบนิเวศ ต่อนะครับ ระบบนิเวศแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ คือระบบนิเวศบนบกและระบบนิเวศในน้ำ ในระบบนิเวศหนึ่งๆจะมีองค์ประกอบหลัก2ส่วนคือองค์ประกอบที่มีชีวิตและองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต องค์ประกอบที่มีชีวิตได้แก่ ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตได้แก่ อนินทรีย์สาร อินทรีย์สาร และภูมิอากาศ 5. ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตและระบบนิเวศแบ่งออกได้2ลักษณะคือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตเดียวกัน กับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่ต่างชนิดกัน แบ่งออกเป็น 5.1 ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันมีลักษณะต่างกันได้แก่การได้ประโยชน์ร่วม กันเป็นยังไง
ได้ทั้งสอง
ได้ทั้งสองฝ่าย การพึ่งพาอาศัยกันและกันแปลว่าแยกจากกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะแต่การได้ประโยชน์ร่วมกันได้ทั้งสองฝ่ายแต่แยกจากกันได้พึ่งพาอาศัยแยกจากกันไม่ได้ การอิงอาศัยกันได้ประโยชน์ กี่ฝ่าย
ไม่
ฝ่ายเดียวอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ประโยชน์แต่ก็ไม่ได้เสียประโยชน์การมีภาวะปรสิตก็คือ
ได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว
ได้ประโยชน์ฝ่ายเดียวแล้วก็ทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งด้วยต่อไปการล่าเหยื่อถ้ามันสิงสู่ในร่างกายก็เรียกว่าปรสิตถ้ามันจับกินก็เรียกว่าการล่าเหยื่อ 6. ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตได้แก่อะไรบ้างครับ
อุณหภูมิน้ำแสงสว่างอากาศ
อุณหภูมิน้ำแสงสว่างอากาศดินสารอาหารและแร่ธาตุเป็นสิ่งแวดล้อมทาง
กายภาพ
กายภาพ 6.1 โซ่อาหารคือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่กินกันเป็นทอดๆโซ่อาหารหลายๆห่วงรวมกันเรียกว่าอะไรครับ
สายใยอาหาร
สายใยอาหาร หัวลูกศรชี้ผู้บริโภคเสมอ สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราหรือสิ่งมีชีวิตใดๆที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั้นๆสิ่งแวดล้อมแบ่งได้ออกเป็นคือสิ่งแวดล้อมที่ไม่มี ชีวิตเรียกว่าสิ่งแวดล้อมทางกายภาพสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตเรียกว่าสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพหัวข้อที่8ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทรัพยากรธรรมชาติแบ่งออกเป็น3ประเภทได้แก่อะไรบ้าง
ทรัพยากร
ธรรมชาติที่ไม่หมดสิ้นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป และทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดขึ้นทดใหม่ทดแทนได้
ทรัพยากรทดแทนได้
9. ทรัพยากรธรรมชาติที่ต้องอนุรักษ์ได้แก่ทรัพยากร
น้ำดิน
ดิน น้ำ ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า
ป่าไม้
ทรัพยากรแร่ธาตุและทรัพยากรอากาศ หลักการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติให้คุ้มค่ามากที่สุด 2. การดูแลคุ้มครองและรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้ได้อยู่นานที่สุด 3. การเพิ่มปริมาณทรัพยากรธรรมชาติบางชนิดให้มีมากขึ้น 4. การนำทรัพยากรมาใช้ใหม่ หรือรู้จักการใช้วัสดุเก่า การรีไซเคิล 5. การออกกฎหมายคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติ ต่อนะครับ สรุปต่อนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ระบบนิเวศหมายถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม องค์ประกอบของระบบนิเวศประกอบด้วย2ส่วน ด้วยกันคือองค์ประกอบสิ่งที่มีชีวิตได้แก่ผู้ผลิต ผู้บริโภค ผู้ย่อยสลาย และองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตได้แก่อะไรบ้าง
องค์ประกอบ
อนินทรีย์สาร อินทรีย์สาร
สาร
และภูมิอากาศ ประเภทของระบบนิเวศแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ได้แก่ระบบนิเวศบนบกและระบบนิเวศ
บนน้ำ
ในน้ำ กลุ่มสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศจำแนกออกเป็น2ประเภท แต่ละประเภทมีบทบาทหน้าที่ดังนี้ ประเภทที่1 กลุ่มสิ่งมีชีวิตบนบกมีบทบาทหน้าที่ทำให้เกิดระบบนิเวศบนบก กลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งน้ำต่างๆ บทบาททำหน้าที่เกิดระบบนิเวศในน้ำ กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีระบบนิเวศมีความสัมพันธ์กันในลักษณะต่างๆ ดังนี้ 1. การประโยชน์ได้ประโยชน์ร่วมกัน2ฝ่าย คือต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์จากการอยู่ร่วมกัน เมื่อแยกกันอยู่ต่างฝ่ายยังดำรงชีวิตได้ เช่นนกเอี้ยงเกาะบนหลังควาย 2. การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน โดยที่อาศัยอยู่ร่วมกันตลอดชีวิต ไม่สามารถแยกจากกันได้ เช่นไลเคนคือลารวมกับสาหร่าย 3. การอิงอาศัยกันฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ประโยชน์แต่ไม่เสียประโยชน์เช่นนกทำรังบนต้นไม้ หรือกล้วยไม้เกาะบนกิ่งต้นไม้ใหญ่ 4. การมีภาวะปรสิตฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ โดยฝ่ายที่ได้รับประโยชน์เรียกว่าปรสิตจะคอยเบียดเบียนและทำลายสิ่งมีชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งที่อาศัยอยู่ร่วมกันเช่นพยาธิอยู่ในตัวคน กาฝากไม้เลื้อยกับต้นไม้ใหญ่ 5. การล่าเหยื่อฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ถูกล่าเรียกว่าเหยื่อ ผู้ล่าเป็นผู้ได้รับประโยชน์ ส่วนผู้ถูกล่าเป็นผู้เสียประโยชน์เช่นการล่าเหยื่อของเสือ ต่อนะครับ 4นะสรุปข้อที่ 4 โซ่อาหารและสายใยอาหารมีความสัมพันธ์ กล่าวคือโซ่อาหารมีความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่กินกันเป็นทอดๆต่อเนื่องกันไปเนื่องจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งอาจจะกินอาหารได้หลายชนิดและกินได้หลายระดับเหยื่อชนิดเดียวกันอาจถูกสิ่งมีชีวิตหลายชนิดกินจนไม่อยู่ในลำดับและขั้นตอนที่ต้องเดินทางตามห่วงโซ่อาหารเมื่อเกิดความซับซ้อนกันในระบบห่วงโซ่อาหารจึงเรียกใหม่ว่าสายใยอาหารดังนั้นโซ่อาหารและสายใยอาหารจึงมีความสัมพันธ์กัน สิ่งแวดล้อมคือสิ่งรอบๆตัวเรามีประเภทเป็นสิ่งมีชีวิตและ สิ่งไม่มีชีวิตมีความสำคัญต่อระบบ
นิเวศ
นิเวศโดยมีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตได้แก่อะไรบ้างอุณหภูมิ
อุณหภูมิ น้ำแสงสว่างอากาศดินสารอาหารแร่ธาตุ
น้ำแสงสว่างอากาศดินสารอาหารแร่ธาตุซึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมประเภทสิ่งไม่มีชีวิตเรียกว่าปัจจัยทาง
กายภาพ
กายภาพสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่รอบตัวนะสิ่งมีชีวิตอาจเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกันหรือต่างชนิดกันก็ได้ เป็นปัจจัยทางชีวภาพของระบบนิเวศชีวภาพหมายความว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันหรือต่างชนิดก็ได้ถ้ามาอยู่รวมกันนะ หัวข้อที่ 6 ดินน้ำแสงแดดอากาศและอุณหภูมิมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตโดยมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตเช่นดินเป็นแหล่งอาหารของพืชน้ำเป็นส่วนสำคัญที่พืชต้องการเพื่อใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงทั้งใช้ในการอุปโภคบริโภคของมนุษย์อันนี้พูดเรื่องน้ำนะต่อไปพูดเรื่องอากาศใช้ในการหายใจเพื่อการดำรงชีพหากไม่มีอากาศมนุษย์และสัตว์ต่างๆจะตายในที่สุดแสงช่วยในการสร้างอาหารของพืชช่วยในการมองเห็นของสัตว์และมนุษย์เป็นต้น 7 ทรัพยากรธรรมชาติแบ่งออกเป็น3ประเภทคือทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่หมดสิ้นเช่นน้ำอากาศแสงแดด 2 ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปเช่น แร่ธาตุเชื้อเพลิงน้ำมันถ่านหินทรัพยากรที่เกิดใหม่ทดแทนได้เช่น
เชื้อเพลิงน้ำมันถ่านหิน ป่าไม้ สัตว์ป่า
สัตว์ป่าเก่งสาเหตุที่ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายมาจากการเพิ่มจำนวนของประชากรมนุษย์ทำให้มนุษย์ใช้ทรัพยากรมากขึ้น 2. การจำกัดปริมาณทรัพยากรบางชนิดที่มีอยู่อย่างจำกัดการใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือยใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือยไม่มีมาตรการการใช้ที่ดีจึงทำให้หมดสิ้นอย่างรวดเร็ว 3. การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆโดยไม่คำนึงผลกระทบที่จะตามมาทำให้เกิดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ 4. ประชาชนขาดความเข้าใจความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติขาดจิตสำนึกในการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า และทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ทรัพยากรหมดสิ้นไปอย่างรวดเร็ว ต่อนะครับ 5. ไม่มีมาตรการป้องกันอันตรายที่เข้มงวดรัดกุมในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติจึงทำให้มีคนมาทำลายทรัพยากรธรรมชาติ 6. ภัยธรรมชาติเช่น ไฟไหม้ป่าน้ำท่วมแผ่นดินไหวความแห้งแล้ง
ไฟไหม้ป่าน้ำท่วมแผ่นดินไหวความแห้งแล้ง
หลักการในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติข้อ 1 ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์และมีความคุ้มค่ามากสุด 2. คุ้มครองดูแลและรักษาทรัพยากรให้อยู่ได้นานที่สุดเช่นไม่ทิ้งขยะมูลฝอยลงในแม่น้ำลำคลองไม่ปล่อยแก๊สพิษสู่อากาศ 3. เพิ่มปริมาณทรัพยากรธรรมชาติบางชนิดให้เพิ่มมากขึ้นเช่นป่าไม้สัตว์ป่าเป็นต้น 4. การนำวัสดุเก่ากลับมาใช้ใหม่เช่นโลหะที่ใช้แล้วเศษกระดาษที่ใช้แล้วพลาสติกนำมาวนใช้ใหม่ สามารถนำมาผ่านกระบวนการผลิตนะเพื่อให้ใช้ใหม่ได้ การออกกฎหมายคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติเช่นป่าไม้สัตว์ป่าเป็นต้น สมดุลในระบบนิเวศหมายถึงภาวะที่สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในระบบนิเวศไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยสมดุลในระบบนิเวศจะเกิดขึ้นได้นั้นจำนวนผู้บริโภคและผู้ผลิตต้องอยู่ในสัดส่วนที่สมดุลกันการทำลายผู้บริโภคจะทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุลเนื่องจากถ้าไม่มีผู้บริโภคขอโทษเนื่องจากถ้าไม่มีผู้ผลิตแล้วผู้บริโภคจะอยู่ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ก็อดตายกันหมดเช่นถ้าไม่มีต้นไม้นะทุกอย่างก็ตายกันหมด วิธีรักษาสมดุลของระบบนิเวศให้กระทำดังต่อไปนี้ใช้ทรัพยากรอย่างฉลาดประหยัดไม่ตัดไม้ทำลายป่านะละเว้นการล่าสัตว์ป่าไม่ทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำลำคลองอนุรักษ์ดินต้นน้ำนะอนุรักษ์ดินต้นน้ำลำธารเป็นต้น แล้วก็รู้จักให้ความรู้แก่คนรุ่นหลังอ่ะ ต่อไปนี้จะให้ตอบว่าถูกหรือผิดนะครับเตรียมตัวข้อที่1
มีกี่ข้อ
ไม่เป็นไรเขียนเลข1ไปความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเรียกว่าระบบนิเวศ ถูกหรือผิดครับ
ถูก
ถูก 2. กลุ่มสิ่งมีชีวิตหมายถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อาศัยอยู่ร่วมกัน
คือชีวภาพ
ถามว่าถูกหรือผิดครับ
ถูก ถูก
ถูกกลุ่มสิ่งมีชีวิตหมายถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ร่วมกัน 3. บริเวณ ที่อาศัยอยู่ของสิ่งมีชีวิตเรียกว่าแหล่งที่อยู่
ถูก
ถูก 4. บริเวณแหล่งที่อยู่ประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตเท่านั้น
ผิด
ผิด บริเวณนะแหล่งที่อยู่ต้องมีน้ำต้องมีอากาศด้วย 5. สิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็น2ประเภทคือสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตกับมีชีวิต 5 เฉลยถูก
ถูกถูก
6. ระบบนิเวศแบ่งเป็น2ประเภทบนบกและในน้ำถูกระบบนิเวศมีแค่2อย่างบนบกและในน้ำอากาศไม่นับต่อนะฮะ
ผิด
ข้อ 7 ระบบนิเวศพืชสีเขียวได้ชื่อว่าผู้ผลิตอาหารส่วนสัตว์นั้นต้องอาศัยอาหารจากแหล่งอื่นจึงจัดเป็นผู้บริโภค
ถูก
7 เฉลยถูก ตอบด้วยนะครับ 8 สิ่งมีชีวิตที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆเสมอการกินต่อกันเป็นทอดๆเรียกว่าสายใยอาหาร 8 เฉลย
ผิด
ผิดต้องเรียกว่าห่วงโซ่
ห่วงโซ่อาหาร
อาหาร แต่ถ้าเกิดความซับซ้อนถ้าเราเรียกความซับซ้อนของห่วงโซ่อาหารเราจะเรียกว่าสายใยของห่วงโซ่อาหาร 9 เฉลย
ถูก
ถูก 10 สายใยของห่วงโซ่อาหารมีความสลับซับซ้อนมากเพียงใดเป็นการแสดงให้เห็นถึงระบบนิเวศที่มีระบบความไม่สมดุลสูง 10 เฉลย
ถูก
ผิด เขาบอกว่าความไม่สมดุลได้ยังไงยิ่งสายใยซับซ้อนมากก็แสดงว่าระบบนิเวศมีความสมดุลเข้าใจยังควบคุมประชากรไง 11 ต่อนะในการเขียนห่วงโซ่อาหารเราจะเขียนลูกศรชี้ไปที่เหยื่อเสมอ
ถูก
ถูกหรือผิด
ถูกอุ้ยผิด
เราต้องชี้ลูกศรไปที่ใคร
ผู้บริโภค
ผู้บริโภคถ้าชี้ไปทางที่เหยื่อเนี่ยผิด 11 จบแล้วนะ ต่อนะฮะ 12ผู้บริโภคแบ่งออกเป็น3ประเภทผู้บริโภคที่กินพืชเป็นอาหารผู้บริโภคที่กินสัตว์เป็นอาหารผู้บริโภคที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารเฉลยถูก
ถูก ถูก
13 แบคทีเรียเห็ดรายีสต์ฟังไจเป็นกลุ่มของผู้บริโภคที่กินทั้งพืชและสัตว์เฉลย
ถูกถูก
ใช่เหรอ มันเป็นผู้อะไร มันเป็นผู้อะไร ผู้ย่อยสลาย สิ่งมีชีวิตแบ่งออกเป็น1ผู้ผลิตผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายผู้ย่อยสลายคือใครแบคทีเรียเห็ดรายีสต์ฟังไจ 14 ในระบบนิเวศผู้ย่อยสลายเป็นตัวสำคัญที่สุดในการเชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตให้หมุนเวียนเป็นวัฏจักรอยู่ในระบบนิเวศเฉลย ถูกก็มันทำให้เกิดการหมุนเวียนไงนะไม่งั้นก็เต็มพื้นไปหมดไม่มีใครย่อยก็มีแต่ขยะเต็มพื้นมันช่วยกินศพไงทำให้ศพไม่เหลืออยู่บนโลกนี้ไง 15 สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศเดียวกันไม่มีความสัมพันธ์กันเฉลย
ผิด
ผิดที่ถูกต้องคือมันจะต้องมีความสัมพันธ์นะระบบนิเวศเดียวกันต้องมีความสัมพันธ์เช่นห่วงโซ่อาหารหรือสายใยอาหารเป็นต้นผู้ผลิตกับผู้บริโภคเป็นต้น ข้อต่อไปข้อที่เท่าไหร่แล้วครับ
ที่
ข้อที่
6
16 สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวของเราหรือสิ่งมีชีวิตใดๆ
ถูก
ซึ่งมีผลต่อการดำรงชีวิตนั้นๆ 16 เฉลยถูก 17 สิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตหมายถึงสิ่งไม่มีชีวิตต่างๆที่อยู่รอบตัวของสิ่งไม่มีชีวิตและมีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิต 17 เฉลยผิดต้องแก้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตต่างๆที่อยู่รอบตัวสิ่งมี ชีวิต สิ่งแวดล้อมนะหมายถึงนะสิ่งที่อยู่รอบสิ่งมีชีวิตนะแม้ว่ามันจะไม่มีชีวิตก็ตาม17จบแล้วนะ18สิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตหมายถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่รอบตัวสิ่งมีชีวิตอาจจะเป็นชนิดเดียวกันหรือต่างชนิดก็ได้เฉลย18เฉลย
ถูก
ถูกคำว่าสิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็นไม่มีชีวิตกับมี
ชีวิต
ชีวิตไม่มีชีวิตหมายถึงพวกดินน้ำอากาศไงมันอยู่รอบตัวสิ่งมีชีวิต แต่ถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตหมายถึงพวกเดียวกันหรือต่างชนิดกันก็ได้19ปัจจัยทางกายภาพและปัจจัยทางชีวภาพคือสิ่งเดียวกัน
ถูก
อะ
ผิด
ตั้งใจฟังข้อ19ซิถูกหรือผิด
ผิด
ผิดคุณจะไปบอกว่ากายภาพกับชีวภาพเหมือนกันได้ไงกายภาพเช่นอากาศดินน้ำไงอุณหภูมิแสงสว่างไงชีวภาพคือสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกันหรือต่างชนิดกัน ข้อที่20น้ำและแสงต่างเป็นปัจจัยชีวภาพที่สำคัญทำให้พืชเจริญเติบโต20เฉลย น้ำและแสงเป็นปัจจัยทางชีวภาพถูกหรือผิด
ผิด
ผิด มันเป็นกายภาพชีวะแปลว่ามีชีวิตน้ำมีชีวิตไหม
ไม่มี
แสงมีชีวิตไหม
ไม่มี
มันสืบพันธุ์ไม่ได้น้ำมันสืบพันธุ์ไม่ได้มันกินอาหารไม่ได้ ต่อเลยนะครับ ข้อต่อไปข้อที่21ความหนาแน่นของประชากรเกิดจากความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันเฉลย ถูก ชนิดเดียวกันอยู่รวมกันก็เรียกว่ามันหนาแน่น22หมัด เลือดเห็บปลิง เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันในลักษณะภาวะการเป็นผู้อาศัย22เฉลย
ถูก
ถูกต้องนะภาวะปรสิตเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าภาวะเป็นการเป็นผู้อาศัย23แมลงที่ดูดกินน้ำหวานจากดอกไม้ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันในลักษณะภาวะแห่งการเกื้อกูล เฉลย
ถูก
ผิดจะเกื้อกูลได้ยังไง ฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรกัน
จริง
ประโยชน์อะไรกัน
ประโยชน์ร่วม
ร่วมกันถามหน่อยแมลงกับน้ำหวานแยกจากกันได้ไหม
ไม่ได้
แยกได้เลย
ได้
คุณถือดอกไม้มามีแมลงติดไหม
ไม่
ไม่มีถ้ามีเขาก็ไม่ขาย ฟังรู้เรื่องไหมครับแมลงกับดอกไม้ เขาแยกกันอยู่ได้ไหม
ได้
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 เข้าใจยังแต่คำว่าเกื้อกูลกันเนี่ย แยกกันอยู่ได้ไหม
ไม่ได้
คำว่าเกื้อกูลแยกกันอยู่ไม่ได้เช่น ไลเคนเกิดจาก
อะไรเช่น ละ
ลากับ สาหร่ายถูกต้อง เขาแยกจากกันไม่ได้
ตัวกับโปรโตซัว
กับปลวกกับโปรโตซัวในน้ำย่อย ต่อเลยนะครับนักเรียนยังท่องคำว่าเกื้อกูลกับคำว่าประโยชน์ร่วมกันยังไม่เข้าใจเนาะ ประโยชน์ร่วมกันแยกกันอยู่ เกื้อกูลแยกกันอยู่ไม่ได้ กล้วยไม้ป่าเกาะอยู่บนเปลือกของต้นไม้ใหญ่ในป่ามีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันในลักษณะการได้ประโยชน์ร่วมกัน 24เฉลยผิด
ถูก ใช่ ผิด
เขาเรียกว่าอะไรที่ว่าต่อให้แยกกันก็ไม่ตายก็เรียกว่าเกื้อ
เกื้อกูล
อันนี้จะกลายเป็นเกื้อกูลกันละเพราะตรงนี้อธิบายผิดนะคำว่าเกื้อกูลกันหมายความว่าให้เขาอาศัยอยู่ได้นะโดยที่เรียกว่า ต่างฝ่ายอ่ะนะมีฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นไงฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ประโยชน์ เดี๋ยวต้องไปทวนรู้
เสียประโยชน์
สึกอ่านไปอ่านมาจะงงฮะเสียประโยชน์เลยเหรอไม่ใช่มันจะมีฝ่ายหนึ่งที่มันได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เสียประโยชน์ แป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ได้อะ
แป๊บเดียวนะครับ อ่ะลุยไปก่อนแล้วกัน ต่อนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปตรงนี้ใหม่บางทีมันอ่านมันก็งงๆข้อที่25ไลเคนประกอบด้วยลาและสาหร่ายเป็นภาวะต้องพึ่งพากันและกันเฉลยถูกภาวะพึ่งพากันและกันคือแยกกันอยู่ไม่ได้อันเนี้ยได้คำพูดสักทีภาวะพึ่งพากันและกันแยกกันอยู่ไม่ได้
ถูก
แต่ถ้าเกิดประโยชน์ร่วมกันนะได้ประโยชน์ร่วมกันนะ ก็คือ
แยกกัน
แยกกันอยู่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับตัวเนี้ยเวลาอ่านแล้วชอบงง ประโยชน์ร่วมกันแยกกันอยู่ได้ พึ่งพากันและกันแยกกันอยู่ไม่ได้26ต้นไม้สองต้นถ้าขึ้นในกระถางเดียวกันเรียกว่าภาวะกีดกัน มีไหมภาวะกีดกัน
ไม่มี
ไม่มีต้องบอกว่าแข่งขัน นะภาวะกีดกันไม่มีนะเรียกเป็นแข่งขัน27การอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชีวิตในชุมชนเดียวกัน ต่างดำรงชีวิตเป็นอิสระแก่กันโดยไม่ได้และไม่เสียประโยชน์เรียกว่าภาวะเป็นกลาง27เฉลยถูกก็อนุโลมภาวะเป็นกลางได้ นะ ไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียเรียกว่าเป็นกลาง28โจทย์ถามว่าการดำรงชีวิตของพวกเห็ดราแบคทีเรียเป็นภาวะการย่อยสลายถูกหรือผิดครับถูก
ถูก
นะ29โดยทั่วไประบบนิเวศจะอยู่ในภาวะสมดุลตลอดไปเฉลยผิดมันไม่สมดุลตลอดไปหรอกบางทีก็ขาดสมดุลเช่นที่อยู่มันถูกทำลาย30ระบบนิเวศแต่ละแห่งมักมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอาจจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์30เฉลย เฉลยถูกหรือผิดครับถูก โอ้ระบบนิเวศต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติหรือการกระทำของมนุษย์มันไม่อยู่คงที่หรอกฝนแค่ไม่ตกทีเดียวนั่นเองก็พืชก็ตายแล้วไง31มนุษย์เป็น องค์ประกอบสำคัญอันหนึ่งในระบบนิเวศเพราะเป็นผู้สร้างและผู้ทำลาย31เฉลย ถูก บางทีมนุษย์ก็สร้างสรรค์ไงสร้างธรรมชาติแล้วก็ทำลายได้ด้วย32สิ่งมีชีวิตเฉพาะสัตว์เท่านั้นที่มีการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม32เฉลย ผิดพืชก็สามารถปรับตัวเข้าหาแสงได้เป็นต้น การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนั้นมีวัตถุประสงค์2ประการคือเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดและเพื่อให้สามารถสืบพันธุ์ดำรงพันธุ์ได้33เฉลย
ถูก
ถูก34ผลกระทบใดๆที่รุนแรงเกินกว่าระบบจะปรับตัวให้เข้าสู่สมดุลระบบนั้นทั้งระบบจะแตกสลายพังทลายลงเฉลย ถูกถ้ามันไม่สามารถสู่สมดุลได้มันจะสลายตัว35มนุษย์แทนที่จะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม กลับปรับสิ่งแวดล้อมให้เหมาะกับการดำรงชีวิตของตนเองเป็นส่วนหนึ่งในการทำลายของสมดุลระบบนิเวศ35เฉลยถูก ถ้าเราไปแก้ระบบสิ่งแวดล้อมจะเป็นการทำลาย สมดุล เหมือนกับเราไปตัดไม้ทำลายป่าเงี้ยเพื่อเอาไม้มาใช้เงี้ยผลลัพธ์ที่ได้คือธรรมชาติเสียสมดุลระบบนิเวศ36ป่าไม้ดินและน้ำในบริเวณต้นน้ำลำธารอย่างใดอย่างหนึ่งถูกทำลายสูญเสียไปความสมดุล ระหว่างสิ่งที่กล่าวมาย่อมมีการเปลี่ยนแปลง36เฉลย36เฉลย
ถูก
ถูก37พื้นที่บริเวณต้นน้ำลำธารซึ่งปกคลุมด้วยป่าไม้ที่มีความสมบูรณ์ป่าไม้จะทำหน้าที่อนุรักษ์ดินและน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ37เฉลย ถูกป่าไม้มีความอุดมสมบูรณ์ก็จะอนุรักษ์ ดินและน้ำได้ป่าไม้เนี่ยดูแลทั้งดินและน้ำนะนักเรียนไม่ใช่ป่าไม้ดูแลแค่ต้นไม้นะไม่ใช่นะเขาดูแลดินน้ำสัตว์ป่าภัยพิบัติหมดเลยนะ นะครับ
นี่คือ40ข้อใช่ไหมครับ
แป๊บหนึ่งนะครับมีแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาต่อแล้วกันนะชุดนี้23